ความกล้าหาญของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทยเนี่ย จะกล้าเหมือนที่คุยกันไหม เพราะที่คุยกันน่ะมันคุยในที่ลับแล้วก็เห็นพ้องต้องกันว่าจะต้องสู้อย่างนี้แต่ตอนออกมาสู้จริงน่ะจะออกมาไหม ไม่ยอมตกเป็นเครื่องมือของพวกที่กำลังบงการพรรคเพื่อไทยผ่าน ผู้นำทางจิตวิญญาณของเขา ยุบสภาไปเลย ทำไมยุบสภาแล้วเพื่อไทยจะสามารถเข้ามาอยู่ในอำนาจได้อีกเขาเชื่อครับ ถึงแม้ว่า กลุ่มดีฟสเตทนะนายพลนี่จะมีพรรคการเมืองอยู่ในบงการไม่ว่าจะเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐหรือแม้แต่ทั้งพรรคภูมิใจไทย พรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ย ท่านทั้งหลาย เขาเชื่อมั่น ว่าความสัมพันธ์ระหว่างดร.ทักษิณผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจผู้นำทางจิตวิญญาณของก้าวไกลนั้น ดี เอ็น เอ เหมือนกัน ซึ่งผมก็ไม่ได้เป็นคนตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขา ดี เอ็น เอ เหมือนกันหรือไม่เหมือนกัน แต่เขาจับได้ว่า ทั้งดร.ทักษิณและธนาธรนั้น มีเป้าหมายสูงสุด ทางการเมืองเหมือนกัน โดย เขาให้มองไปที่ธนาธร ธนาธรจะ พูดทุกครั้งและย้ำทุกครั้งต่อสาธารณะว่าธนาธรมองเพื่อไทยคือมิตร นั่นหมายความว่าที่มีการทะเลาะเบาะแว้งด่ากันไประหว่างผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทย กับผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลในตอนนี้ เป็นเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ก็คือผู้นำทางจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นดร.ทักษิณหรือธนาธรนั้นเขามอง เป้าหมายสูงสุด ทางการเมืองเหมือนกัน ถ้ามองไม่เหมือนกันนี่ธนาธรไม่มาพูดต่อสาธารณะ หรอกว่า ในสายตาของธนาธรนั้น เพื่อไทยคือมิตร มองข้ามเรื่องเล็ก ไปสู่เป้าหมายสูงสุด ดังนั้นการยุบสภา จึงไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ของพรรคเพื่อไทย นี่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยเขาสรุปกันเมื่อวานนี้ว่าอย่าไปกลัวการยุบสภา อย่าไปกลัวการยุบสภา การยุบสภาก็คือการยืนหลังตรง ของพรรคเพื่อไทย ให้กลุ่มที่กำลังเอาแอกมาสวมพรรคเพื่อไทยเนี่ย เอาเชือกมาร้อยจมูกพรรคเพื่อไทยอยู่ดึงซ้ายดึงขวา เหมือนวัวเหมือนควายอยู่ตอนนี้ได้รู้ว่ากระดูกสันหลังของสสพรรคเพื่อไทยนี่ตั้งตรง ในแนว เก้าสิบ องศา จากพื้นโลก เป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังตั้งตรง ไม่ใช่ มีกระดูกสันหลังที่ขนานไปกับพื้นโลกนะ วัวกับควายเนี่ยกระดูกสันหลังขนานไปกับ พื้นโลกนะครับ กระดูกสันหลังไม่ได้ตั้งตรง การยุบสภาคือการประกาศศักดิ์ศรีความเป็นสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร ของพรรคเพื่อไทยประกาศศักดิ์ศรี ของพรรคเพื่อไทยว่าพรรคเพื่อไทยมีกระดูกสันหลังที่ตั้งตรง เออ มีเหตุผลครับ รับฟังได้ และเขาบอกว่าไม่ต้องห่วง ถ้าเข้าสู่การเลือกตั้ง ถึงแม้ พรรคเพื่อไทยจะเสียหายจากการตบัดสัตว์ ต้องเอาพรรคลุงมาหนุน ต้องมีความเสียหายทางการเมืองจากการทรยศต่อคำสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนตอนเลือกตั้ง อาจจะทำให้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยไม่ได้รับการเลือกตั้งเป็นลำดับหนึ่งแต่ นี่สำคัญนะ แต่ พรรคเพื่อไทยจะกลายเป็นพรรครัฐบาลหลังการยุบสภาและให้มีการเลือกตั้งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีเหตุผล ทางการเมืองที่ไม่ใช่จินตนาการเพ้อฝันมารองรับ หากพรรคก้าวไกล หรือพรรคใหม่ของก้าวไกลจะชื่อพรรคก้าวใหม่เนี่ย คือเราก็ไม่รู้ว่าจะยุบสภาตอนไหนนะครับแต่ถ้าจะยุบสภาตอน ตอนนี้เนี่ย ก่อนวันที่สิบเอ็ดพฤษภาถ้าอยากจะยุบสภาเนี่ย พรรคก้าวไกลยังไม่ถูกยุบนะ พรรคก้าวไกลจะได้เป็นพรรคลำดับหนึ่ง ชนะการเลือกตั้งมากที่สุด แต่ อาจจะไม่ชนะการเลือกตั้งถึงสองร้อย ห้าสิบ และ พรรคก้าวไกล ก็ต้องการพรรคร่วมรัฐบาล ไม่มีทางเลยครับที่พรรคก้าวไกลจะเอาพรรค รวมไทยสร้างชาติ ไปเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ไม่มีทางที่พรรคก้าวไกลจะเอาเศษซากของพรรคพลังประชารัฐ ที่เหลืออยู่จากการเลือกตั้งนี่ไม่รู้ว่าจะเหลืออยู่กี่คนนี่ล่ะ ไปเป็นพรรคร่วมรัฐบาล และไม่มีทางจะเอาชาติไทยพัฒนา ไปร่วมรัฐบาล และสำคัญที่สุดไม่มีวันเอาพรรค ภูมิใจไทย ที่มีคุณอนุทินที่มีคุณชาดาไทยเศรษฐ์อยู่นี่ ไปเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ความจำเป็นทางการเมืองเมื่อเกิดขึ้นมันจึงเหลือพรรคการเมืองพรรคเดียวที่พรรคก้าวไกลจะต้องเอาไปร่วมรัฐบาลได้หากได้เสียงไม่ถึงสองร้อยห้าสิบ นั่นก็คือพรรคเพื่อไทย นี่เขาวางสถานการณ์อ่านสถานการณ์ไปถึงตอนนู้นแล้วนะครับ บอกว่ายุบสภาไม่น่ากลัว ยุบสภาแล้วหลังเลือกตั้งเพื่อไทยก็ได้เป็นรัฐบาลและจะได้เป็นรัฐบาลที่ไม่มีแอกของพวกห้านายพลมาสวมอยู่ ไม่มีเชือกของกลุ่มห้านายพลที่สนตะพาย บนจมูกของผู้แทนราษฎร ของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว ปลดแอกตัดเชือกสนตะพาย เป็นการยืนหลังตรงที่คุ้มค่าทางการเมือง แล้วค่อยมาฟื้น หาความนิยมหาความศรัทธาทางการเมืองในอนาคตใหม่ได้อีกดีกว่า ล่มสลายถูกทำลายลงอย่างป่นปี้ เมื่อฟังเหตุฟังผลอย่างนี้แล้วก็เข้าใจเลยครับว่า สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น และจะทำให้ กลุ่มห้านายพล พ่ายแพ้ทางการเมือง อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ก็คือการลุกขึ้นสู้ ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรค เพื่อไทย การลุกขึ้นสู้ครั้งนี้ ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย เป็นสมการทางการเมืองใหม่ที่สำคัญ และการเคลื่อนไหวของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้ ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจ ของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเป็นอย่างมาก นี่ตอนนี้เนี่ย หลังจากทราบข่าวนี้เขาส่ง รายละเอียดไปให้ท่านทราบตอนนี้ท่านอยู่ที่เยอรมันเนี่ย ไม่ใช่เลี้ยงฉลอง กันซะยกใหญ่ที่เยอรมันเลยครับตอนนี้ดีใจที่ผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยยืนหลังตรงกล้าต่อสู้ ก็นายกรัฐมนตรีเศรษฐาแกไม่อยากลาออกอยู่แล้ว และยิ่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยยืนหลังตรงไม่เห็นด้วยที่เศรษฐาจะต้องลาออกตาม คำบงการของกลุ่มห้านายพลเนี่ย ก็ยิ่งเข้าทางนายกเศรษฐาไง และยิ่ง สถานการณ์ความสุ่มเสี่ยง ที่กลุ่มห้านายพลกำลังพยายามบีบอยู่นี้เนี่ย มันไม่ได้รับการตอบสนอง จากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย มันก็ยิ่งทำให้กลุ่มห้านายพลนี้จะต้องลงมือที่แรงขึ้น เมื่อลงมือแรงขึ้นแนวร่วมมุมกลับมันก็จะเกิดขึ้น เขาเชื่อว่า พี่น้องประชาชนที่ยังอยู่กลางๆอยู่จะเห็นอกเห็นใจพรรคเพื่อไทยและจะเห็นอกเห็นใจนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน นี่เขาคาดหมาย ว่ากระแส มันจะสวิงกลับสวิงกลับมาเห็นอกเห็นใจพรรคเพื่อไทยเพราะตอนนี้ถูกบีบ จากพวกดิฟสติ นายกเศรษฐาถูกบีบ ซึ่งก็ มีโอกาสเป็นไปได้ แต่จะมีปริมาณมากเท่าไหร่เนี่ย ยังไม่รู้ มันต้องเกิดสถานการณ์นั้นก่อน เมื่อเกิดสถานการณ์นั้นเราก็ต้องมาดูว่า ความกล้าหาญของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทยเนี่ย จะกล้าเหมือนที่คุยกันไหม เพราะที่คุยกันนะมันคุยในที่ลับ แล้วก็เห็นพ้องต้องกันว่าจะต้องสู้อย่างนี้แต่ตอนออกมาสู้จริงน่ะ จะออกมาไหม ก็ต้องดูตอนนั้นครับ ไม่ใช่กล้า เฉพาะอยู่ในที่ประชุม พอตอนออกมาสู้ไม่กล้าโอ้อย่างนี้ก็ จะมีใครนะไปเห็นใจ อันนี้ก็ต้องไปดูตอนนั้น ดังนั้นท่านที่เคารพทั้งหลายครับ สถานการณ์ตอนนี้ ความหนักอึ้งทางการเมืองเนี่ยมันไม่อยู่ที่เศรษฐาทวีสิน ความหนักใจทางการเมืองไม่ได้อยู่ที่ พรรคเพื่อไทย ความหนักอึ้งทางการเมืองความหนักใจทางการเมือง ความกดดันทางการเมืองทั้งหมดมันไปตกอยู่ที่ คนสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็คือ ดอกเตอร์ทักษิณ ซึ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ของพรรคเพื่อไทย ไม่รู้เลยว่า อะไรจะเกิดขึ้นกับเขาอีก ถ้า พวก กลุ่มห้านายพลเนี่ย ลงมือกดดัน อะไรจะเกิดขึ้นกับผู้รับประกัน ข้อตกลงกันเนี่ย นี่ก็เป็นภาระที่ดอกเตอร์ทักษิณจะต้อง แบกรับไว้ จะแบกรับได้หรือไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวก็เห็นครับเพราะมันอยู่ในวาระ หกสิบกว่าวันนี้แหละ ส่วน นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยยังเป็นเรื่องที่ อยู่ด้านนอกอยู่เพราะตอนนี้ยัง อยู่นอกประเทศยังไม่ได้เข้ามาในประเทศไทย แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังมีปัญหาและก็ ถูก เกมการเมืองนี่บีบอย่างหนัก ก็คือพวกกลุ่มห้าในพลดีฟสเตท เพราะถ้าบีบ ดอกเตอร์ทักษิณแล้วไม่สามารถที่จะทำให้ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาลาออก บีบดอกเตอร์ทักษิณก็แล้ว นายกรัฐมนตรีเศรษฐาก็ ยังอยู่เหมือนเดิม ประกอบกับ พลพรรคสส ของพรรคเพื่อไทย ประกาศ ลุกขึ้นสู้แล้วเนี่ย ประกาศบอกว่ามีกระดูกสันหลังตั้งตรงกับ พื้นโลกแล้วนี่ นายกเศรษฐาไม่ลาออก สสพรรคเพื่อไทยลุกขึ้นสู้ไม่กลัวยุบก็ยุบสภานะ ไอ้พวกนายพลดีฟสเตทเนี่ยแพ้เลยนะครับทางการเมือง ถ้าเวลามันเดินหน้าไปจนถึง วันที่สิบวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมแล้วเนี่ยหรือว่าหลังสงกรานต์แล้วยังทำอะไร นายกรัฐมนตรีเศรษฐาไม่ได้ ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ ยังเฉิดฉาย ออกไปประชุมต่างประเทศนั่นประเทศนี้ไม่อยู่ให้ถูกบีบนะ ไม่รับโทรศัพท์ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกอยู่นี่ ท่านทั้งหลายครับ แพ้เลย แพ้เลย นี่แหละครับเราก็จะได้เห็นความพ่ายแพ้ ของกลุ่มห้าในพลดีฟสเตทในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ที่บอกว่าการเมืองแข็ง วางแผนการเมืองลึกซึ้ง มีอำนาจอิทธิฤทธิ์อิทธิพลโยงใย มือยาวเหมือนหนวดปลาหมึกนี่กระตุกตรงไหนก็ได้บีบตรงไหนก็ได้เนี่ย ท่านทั้งหลายครับ พอถึง สิ้นเดือนเมษายนนั่นแหละครับสลายแล้ว ที่แข็งก็จะเป็นที่อ่อน ที่มือยาวเหมือนหนวดปลาหมึก ก็จะถูกตัดหนวดแล้วทีนี้ สั้นลงหดลงหดลง อยู่ในสภาพ พ่ายแพ้ทางการเมือง พ่ายแพ้ครับ ที่เราพูดกันอย่างนี้เราพูดข้อมูลกลางๆให้ทุกท่านได้เห็นเลยว่ามันจะเป็นอย่างนี้ล่ะ ไม่ได้เข้าข้างทั้งพรรคเพื่อไทย และไม่ได้เข้าข้างทั้งกลุ่มนายพลดีฟสเตท ทำไมไม่เข้าข้างอ้าว ก็ทั้งพรรคเพื่อไทยและกลุ่มนายพลดีฟสเตทมันร่วมมือกันในการ ตบัดสัตว์ทรยศหักหลังต่อเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งในวันที่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก ประชาชน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ล้านคนเขาเลือกไป เพราะเขามีเจตนารมณ์ที่ชัดเจนไม่ให้พวกที่มันเป็นรัฐบาลมาสืบทอดอำนาจ แต่คุณไปร่วมมือกันทรยศ คุณไปร่วมมือกันตบัดสัตว์ ก็เลยไม่จำเป็นจะต้องไปเข้าข้าง แต่เราให้ข้อมูล ความจริงที่เขากำลังดำเนินการอยู่ ว่าตอนนี้เขาสู้กัน พรรคเพื่อไทยไม่ต้องการให้มีแอกมาอยู่ บนคอของตนเอง ไม่อยากให้มีเชือกมาอยู่ที่จมูกของตนเอง ก็เป็นเรื่องที่เขาจะต้องปลดแอกเองและผมก็เอามาเล่าให้ฟังว่าเขาตัดสินใจปลดแอกแล้ว เขาตัดสินใจตัดเชือก ที่สนตะพายปลายจมูกของเขาแล้ว เมื่อเขาตัดสินใจปลดแอกเขาตัดสินใจตัดเชือกที่สนตะพายที่จมูกของเขาเขาก็ต้องไปสู้กับ กลุ่มห้าในพลดีครับ